เอาละฮะสวัสดีฮะวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะแซมมี่Game เมอร์นะครับกับเกม Tree of savior neverland นะฮะวันนี้เรามาตีบอส เฟอร์เนียสกันนะฮะเป็นบอส ตัวสุดท้ายนะครับของระดับทั่วไปนะครับรอยแยกนะครับอันนี้ให้เพื่อนแบก ให้เพื่อนในกิวแบกนะครับเนี่ยเฟอร์เนียสตัวนี้นะครับผม ก็ยากนะครับยากพอสมควรนะครับเป็นตัวที่แบบแรงเวอร์ครับผม เวอร์วังอลังการนะครับผม ปึ๊บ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 เพื่อนใส่ได้ปะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคแล้วเพื่อนใส่โล่อยู่นะ ถือว่าโชคดีมากเพื่อนใส่โล่ให้ถ้าไม่ใส่โล่อีกแตกนะฮะ ตีผมตีไป ตีครับผมตีครับผมโอ้เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะแต่ก็แทงได้อยู่ครับผมถ้าเพื่อนใส่โล่ให้นะ support ใส่โล่ให้ผมพอแทงได้อยู่นะ มันก็จะตีตีอย่างนี้นะครับผมแล้วมันก็จะไม่ใส่ ไอ้นี่เลือดให้เรา เพื่อนลืมกลายร่าง เพื่อนบอกว่าเพื่อนลืมกลายร่าง ตีไปตีได้อยู่ ยังพอไหวครับ ไม่แน่ใจว่ามัน bug หรืออะไรนะครับผมมองไม่เห็นแถบเลือด มันอาจจะเป็นเพราะ status ของมันนะ คนหรือกระดาษ เพื่อนบอกคนหรือกระดาษตัวเอง เราก็จะย้ายมันฝั่งนี้ ย้ายมาตีกันฝั่งนี้ วางโดนแสงเลเซอร์นะมันอาจจะแรงนะครับผม ไม่เคยโดนทุกทีนะ ของคน เยอะแบบ แรงนะฮะเห็นครับเยอะแรงนะคนนะ อันนี้มันจะผลักให้เราออกข้างนอกนะ ระวังไว้ด้วยนะทุกคน ระวังให้ด้วยนะครับ ปึ๊บเราพยายามวิ่งสวนทางกับมันนะฮะ ทำยังไงก็ได้ไม่ให้ตัวเองตายครับผม โอ้เพื่อนแข็งแรงมากผม ตีไปตีไป โอ้ผม ไม่โดนฝั่งไหนอ่ะฝั่งนี้นะครับ โดนฝั่งนู้นนะครับอยู่ อยู่ครับ อยู่ครับ เจ็บเจ็บ เกือบตาย เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับผม เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับผม เอ้าเพื่อนไม่ใส่โล่ ใส่ไม่ทันเหรอ เอาเพื่อนไม่ใส่โล่เหรอ ไม่เป็นไรครับเราอีกแค่ 29% เงา นึกว่าจะใส่โล่เดียว นึกว่าจะใส่โล่ให้เราเนี่ยไม่เป็นไรครับน่าจะไหวแหละ เนี่ย skill เนี่ยเราต้องวิ่งสวนทางลมอย่างนี้นะทุกคนนะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่โดนผลักนะแต่อย่าวิ่งมาไกลเกินนะไม่งั้นมันถ้าเอาผลักตก map ตรงนี้คือตายนะทุกคนนะ มันเป็นแค่พื้นกระจกบางๆนะทุกคนนะ ตายนะครับอย่าเดินตกที่ตรงนี้ขอบตรงนี้นะครับตกลงไปคือเราตายเลยนะ พยายามอย่าให้ตกขอบครับ ไม่เป็นไรครับเราผ่านแน่นอนครับ 8% นะครับ เดี๋ยวก็ให้เพื่อนพาแบกไปสอบด้วยนะครับ เนี่ย skill มันอลังการมากอะ โคตรเท่อะ เดี๋ยวดูดิ โคตรเท่อะ เตะไปเตะไป อ่ะหน้าผ่าน สู้เขาอุ้ยตอบของแล้ว ดื้อ นะวันนี้เรามาสอบ เรตติ้งกันนะขึ้นระดับผู้พิชิตกันนะทุกคนนะ มาดูซิว่าเราจะผ่านไหมครับ เดี๋ยวผมลุยครับลุยครับ ก็อันนี้คือระดับผู้พิชิตต้องไปผ่านบอสเฟอร์เนียสก่อนนะครับเป็นระดับ ระดับสุดท้ายนะของทั่วไปนะครับของรอยแยกนะถึงจะมาสอบอันนี้ได้นะ ลองอยู่นะ ลองเอาเรื่องอยู่ครับผม มองไม่เห็น คืออะไรคืออะไรเนี่ย จะได้วางฟังไม่เห็น โอ้ย ตีเพื่อนไม่เข้าอ่ะ พีเพื่อน1 ล้านนะ เดี๋ยวไหนเนี่ยเปิด BKB อะไรวะสามารถจากโลกเหรอ โลกคืออะไรวะ โลกไหน วิ่งโอ้ยผมไอ้นี่กลางล่างไม่ทัน กลางล่างไม่ทันใช่ไหม เฮ้ยโอเคคือที่ได้อยู่คือที่ได้อยู่ คือที่ได้อยู่ ย่อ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  ผมยกเลิกอยู่ผมยกเลิกอยู่มันต้องยกเลิกด้วยนะทุกคน ยกโล่บางนะเหนือเพื่อนนะ นี่ โอ้ จริงของจริง นี่คือชาร์จนะทุกคน โล่ไอเทมอาซูล่าครับผม ของเท่ ไฟใส่น้ำใส่น้ำใส่ใส่น้ำ ใส่น้ำ ใส่น้ำ โอ้โอ้ โอ้โอ้ ตัวแทงครับดูโล่สองตัวครับผม นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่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  นี่ตีครับตีหอกครับ เพื่อเราจะยกโล่ครับผมปึ๊บ ยกไม่ทันแบบหมอ นุ่มอ่ะคือชีวิตได้ เตียก ยกโล่ไม่ทันเหรอเมื่อกี้เนี่ย
หัวร้านที่ไม่ยอมนะก็เปิดทางร้านตู้หัวกระตักคิวทางร้าน
ไหวไหมไหวไหม
ใช้กำลังลงไม้ลงมือให้ได้แต่ไม่ได้ผลหรอก
เก็บโล่เก็บโล่เก็บโล่ครับผม
และระดับนี้
ต้องตีอันนี้ให้ทันเพื่อเก็บโล่ครับ
แรงเยอะ หน้าร้านเป็น
ตีตี ตีมันตีมัน
เพราะว่าสิ่งที่เขามาขายกันต่างก็ต้องเสียอย่างเหงื่อแรงกาย
ตีครับผม ต้องหลบไปดีนะ
แต่ว่าทำไมเขาถึงไม่พอใจล่ะ
20% ครับ
ปลอบใจเนาะเฮ้ยเขาเป็นคนดีก็พูดไปครับ
18% ผมพูดแรงครับผมแรงครับ
เนาะมีเรื่องอะไรมาบอก
แรงเวอร์
เดี๋ยวข้าเนาะ
ต้องอยู่ในโล่ดีๆนะทุกคนนะ
ขอช่วยเหลือเธอแล้วก็ประทับใจแต่แรกอยู่แล้วเกิดมาดียิ่งประทับใจเขาไปใหญ่
ชึบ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 
เอามือจับเลยแล้วก็
ตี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 10%ครับ10% 10%ครับสู้เขา7%เพื่อน2% เย้เราผ่านแล้วผู้พิชิต ต่อผ่านแล้วครับผมนี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่แบกครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยครับบ๊ายบาย